แล้วเหมือนเพื่อนจะบวกนะครับ ไปเลยครับผมจังหวะนี้ ulti เข้ากระหม่อมไปยังไงสลิมพี่ท็อตพี่ท็อตอ้าวเพนหลงนี่อ้าว ulti หลอนนี่เราอะยังไงสลิมปาเข้าหน้าไปไม่รอดหัวแตกไปหนึ่งตัวแล้วไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อย headshot จะเอาคิกซี่เหรอยังไงเวเลสกระโดดเข้ามาข้างกลางวงนี้ยังไงลำอยู่ยังลำอยู่นะสลิมก็น่าจะตายนะครับเรียบร้อยชิบหายแล้วกูเจอเวทสองตัวอีกแล้วเฮ้ยตายตายตายก็ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับฟอร์เรมมันแพ้เวทนะครับผมยิ่งเจอตัว burst แรงๆนี่ยิ่งจะเล่นยากนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับถ้าใจเราสู้เราก็ไหวอยู่แล้วแต่เราต้องรอกันเวทหน่อยนะครับผมแล้วก็ล็อกคิวนะเราจะได้แบบเล่นแบบชิลๆนะครับผมอะจึ๊บอะจึ๊บก็ก่อนอื่นก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องชนแป๊บเดียวนะครับคลิปนี้เราก็มาอยู่กับ Florentino นะครับผมกับการตั้งค่านะครับว่าฟอร์เรน patch นี้มันควรตั้งค่าแบบไหนนะครับผมทุกคนเห็นเมื่อกี้นี้ไหมครับไอการตั้งค่าค่าดาวการเคลื่อนที่นะครับผมจริงๆแล้วมันควรเปิดหรือว่าควรปิดนะครับทุกคนคิดว่าไงครับผมตอนนี้ผมก็ลองอยู่นะผมเพิ่งเห็นนะครับผมเออมันมีเพิ่มเข้ามานะครับแต่ก่อนนี้มันมันเคยมีแล้วมันก็หายออกไปนะครับผมแล้วมันก็กลับมาอีกแล้วครับหลังอัปเดตนะครับผมมันก็จะลำลำหลอนๆยังไงผมก็ยังสงสัยอยู่เนี่ยสรุปแล้วมันควรเปิดหรือว่ามันควรปิดนะครับผมเดี๋ยวเกมนี้เรามาลองดูนะครับยังไงก็สกิดก็มาดิเนี่ยแล้วทำไมมันต้องเดินแบบงึกงึกงักๆด้วยผมไม่เข้าใจว่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไงเอ้ยโอ้ออกก่อนครับออกก่อนครับไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยวหายครับเพื่อนอยู่ไกลครับผมรีบไปเวทบูอยู่นะเดี๋ยวเราลองเปิดครับผมเมื่อกี้เราปิดนะเดี๋ยวเราลองเปิดดูนะว่ามันจะต่างผมว่ามันก็น่าจะต่างนะแต่บางทีมันก็แบบยังไงอะผมก็บอกไม่ถูกมันงึกงึกงักงักอะเออทั้งสองอันนั่นแหละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปรับก่อนครับจังหวะนี้ยังไงมารับแล้วเพื่อนปาเข้าหัวไป headshot ไปเรียบร้อยหายไปสองครับผมผมสี่ครับเพื่อนสองอะไรผมสี่เพื่อนสองทีมตรงข้ามสองครับเราสี่นะมันก็จะแบบเล่นยากหน่อยนะครับผมเรามีคิกซี่นะครับตัวแรงน่าจะเป็น mage ที่เล่นง่ายที่สุดแล้วก็น่าจะแรงที่สุดนะครับผมเป็นไงปลาขู่ไปทิ้งงงงงกูปลาอะไรของกูเนี่ยโอ้ตายแล้ว Dark Slayer อยู่เฉยๆกูยังปาไม่โดนเหลือจะเชื่อ แพทนี้ผมก็ว่ามันแปลกๆอยู่นะ เดี๋ยวลองเปลี่ยน ผมปิดหมดเลยนะ ทุกอย่างนะ แพทนี้อาจจะต้องตั้งค่าใหม่นะครับผม เพราะว่าผมว่ามันลำแปลกๆ หรือมันเป็นเพราะเกม หรือว่ามันเป็นเพราะ การทัชสกรีน หน้าจอของผมก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวลองเปิดโจมตีในขณะเคลื่อนที่ด้วยนะครับผม แต่อย่างอื่นผมยัง ปิดแล้วก็คาดดาวผมเปิดอยู่นะ last shot last ไม่ได้ว่ะ พลาดพลาดพลาด ยังไงช็อตนี้ ulti เข้าหน้าไป ยังโอ้เจ็บเจ็บยังอยู่ไงแล้วยังอยู่ไงแล้วยังอยู่ข้างหลัง แล้วไม่ได้ด้วย โอ้โห อะไรวะน่ะ โอ้ เพนมันไม่ตายได้ยังไงวะน่ะ โอ้ พระเจ้าช่วย กล้วยทอด กำลังดูเอานะครับผมว่าพลังแปลกๆนะผมว่า เดี๋ยวผมปิดใหม่นะ หรือเปิดดีวะ สรุปมันต้องปิดหรือมันต้องเปิดวะ ทุกคนก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ว่าทุกคนปิดหรือเปิดนะครับผม เนี่ย เหมือนแอนิเมชันผมมัน delay ยังไงไม่รู้อ่ะ ทั้งๆที่มันเก็บดอกไปแล้วนะ แต่ดอกมันเพิ่งหายอ่ะเออ มันก็เลยทำให้การรำของเรามัน มันแปลกๆอ่ะ มันอาจจะ หลุดหลุดช้าๆยังไงไม่รู้ นิ้วเรามันไปแล้วนะครับผม เออยังไง โอ้โห ulti กลับหลังสวย สวยเพื่อน สวย แตกไปหนึ่งตัวแล้วกูเกมนี้ หวานเจี๊ยบ ไม่ได้กลัวเลยเนี่ย ไม่ได้กลัวเลยนะ แต่กูรำแปลกๆเนี่ยเซ็งมากเลยตอนเนี้ย หรือ แอนะล็อกผมมันทัชไม่ค่อยติดหรือยังไง เดี๋ยวเรารอนะครับผม มันก็ทัชติดอยู่นะ หรือมันลากไม่ตรง หรือมันยังไง แน่เป็นไง เป็นไง หลบ เป็นไง ดีดหลบ งง งงเลย เวเลสจะกระโดดเข้ากระหม่อมกู มึงอดแล้ว มึงพลาดแล้ว โอ้ ปิงก็ไม่ปิง แต่แม่งกระตุกอะไรก็ไม่รู้ ต้นซีซั่นนี้แม่งชอบเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย ผมจะเซ็งว่ะ เราต้องปรับตัวหน่อยนะครับ เนี่ยมันแรงแบบ มันไม่ smooth ไม่ลื่นเลยอะ หรือเป็นที่เครื่อง เหรอ หรือ iPad แปด มันไม่ไหวแล้ว หรือยังไง หัวจะปวดว่ะ
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
คือต้องกด ต้องกดให้ช้าลงเหรอ เนี่ยมันหนืดๆยังไงไม่รู้อ่ะ ปิง ปิงขึ้นเหรอ เอ๊ะปิงผมมันก็ไม่ค่อยขึ้นนะครับ มันก็เหลืองๆเขียวๆนะ ถ้ามันแบบหนืดๆกระตุกกระตุกเนี่ยมันควรจะเป็นสีแดงนะครับผม นี่มันมันก็เหลืองนะนานๆมันจะเหลืองทีนะ มันไม่ใช่ว่าเหลืองตลอดนะ ลำคีบมันก็จะดูแข็งๆนะครับผม ปลาเข้ากระหม่อมไปเลยครับผม จังหวะนี้ อันติตามไปไหน โอ้โห ไม่โดน สวย สวยเลย ทำอย่างนี้ สวย เอา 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 เอายังไง เอา ฟิกไป last shot แม่งเลย ไม่ไหวแล้ว จังหวะนี้ ลำไม่ได้ เน้น last อย่างเดียว เฮ้ย เซ็งว่ะ ตั้งค่าแม่งทั้งเกมอะเกมเนี้ย ปิดปิดแม่งอีกเออ แล้วก็ปิดแม่งสองอันเลยทีเนี้ย อันอื่นก็น่าจะตั้งเหมือนเดิมนะครับ
สีบรรยากาศ
มีไอโจมตี ขณะเคลื่อนที่กับคาดเดา การเคลื่อนที่นี่แหละ แม่งทำให้กูหลอนเนี่ย ไอการคาดเดาการเคลื่อนที่ที่มันเพิ่มเข้ามาเนี่ย มันทำให้ผมลำเออเลยนะครับผมเออไม่รู้แม่ง เป็นเพราะอะไรนะครับ
กลิ่นเหม็น
หรือมันเป็นเพราะว่าเซิร์ฟแหละ หรือว่าเกมมันกระตุกผมก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็เกมนี้ก็ต้นซีซั่นอยู่นะครับผมเฮ้ยชับพึบพับเป็นไงล่อไปก่อนหนึ่งที หลอกล่อศัตรูนะครับผมลำกากๆไปนะศัตรูมันจะได้หิวเรานะครับผมให้คิดว่าเรากากนะแต่จริงแล้วก็กากจริงนะครับ เราไม่ได้โม้ เราไม่ได้พูดเล่นๆนะครับผมเป็นไงลำชีพโชว์ไปทิ้ง
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
กูทำเพื่อ แล้วเหมือนเพื่อนจะบวกนะครับไปเลยครับผมจังหวะนี้ อันติเข้ากับหม่อมไปยังไงสลิม สลิมตายไปปลาดอกขู่ไปทิ้งแล้วถอยก่อน จูนก่อนจูนก่อน แม่งโคตรหน่วงอ่ะดูขนาดเดินแม่งยังโอ้โหยังช้าๆยังไงไม่รู้
เก้าคิดยกจ้วงแทง
กูเก็บดอกไปตั้งนานแล้วดอกเพิ่งหายพระเจ้า
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
เกม แก้หน่อยครับเออบั๊กวะเนี่ย ฮัลโหล
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้ว
ถ้าเป็นไปได้ก็เอาออกไปเถอะครับไอไอคาดเดาการเคลื่อนที่เนี่ย ผมไม่ชอบเลยว่ะแม่งแปลกๆอ่ะตอนนั้นมันก็ทิ้งกันนะครับ มันเหมือนมันลำแบบแข็งๆงึกงึกงักงักยังไงไม่รู้อ่ะ ถึงจะเปิดหรือปิดมันก็ ไม่รู้มันต่างหรือเปล่านะครับแต่ผมว่าแม่งมันแปลกๆว่ะ เกมนี้ผมรู้สึกว่าแบบโอ้โหตั้งแต่ผมมาเห็นมัน รู้สึกใจเสียไปเลยเฮ้ยมึงเอาเข้ามาทำไมวะอะไรเงี้ยเออมึงอยู่เดิมๆก็ดีอยู่แล้ว หรือมันเป็นเพราะผมอัพเครื่องผมก็ไม่รู้นะครับผมมัน
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
เอ่อ iOS มันให้อัพเป็น iOS สิบหกนะครับจุดหกนะ เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ มันมาพร้อมๆกับเอ่อกับ patch เกมเลยนะครับผมแล้วยังไงจังหวะนี้คาป้อมออนตีออกมาก่อน โอ้เดี๋ยวป้อมยิงแรงป้อมยิงแรงเดี๋ยวตาย
ขอให้โชคเข้าข้าง
ถ้าไม่เครื่องก็เกมครับผมว่ามันมีสองอย่างแต่
หนึ่ง
อันนี้ผมว่าแม่งน่ามีส่วนว่ะไอ้คาดเดาการเคลื่อนที่แต่มันหมายถึงอะไรผมยังไม่เข้าใจว่ะ การคาดเดาการเคลื่อนที่ คือยังไง คาดเดาปุ่มกดของเรา หรือว่าคาดเดาไอ้นี่ศัตรูการเดินของศัตรูหรือยังไง ใครรู้คอมเมนต์บอกผมทีนะครับพอดีผมไม่ค่อยรู้อะ
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
ค่อนข้างโง่เลยทีเดียว เชียวแหละ ค่อนข้างโง่เลยทีเดียวเชียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่กลิ่นเหม็นชะมัด
มันจะลาดาร์กโอเคครับเราได้ dark อยู่นะ
An enemy has been defeated.
อืม creep ตายเร็วจะชิ่ง creep ซะหน่อย แล้วเชือกพับปึ๊บพับอ้าวเพนหลงนี่อ้าว ulti หลอนนี่เราอะยังไงสลิมปาเข้าหน้าไปไม่รอดหัวแตกไปหนึ่งตัวแล้วออกมาก่อนโอ้โหป้อมยิงกูแรงชิบหาย เจ็บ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 รู้สึกเจ็บครับต้องกลับบ้านก่อนครับช็อตนี้ ป้อมตีแรงเกิน แล้วยังไงได้ไหมโอเค ยังได้อยู่ครับผม พิกซี่ยังได้อยู่นะครับอ๋อเกมก็นำอยู่นะ
ริมฝีปากของท่านช่างเออ
นี่ถ้าเกมไม่นำผมว่าผมเล่นไม่ได้ว่ะเกมเนี้ย
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
แม่งเอ๋อจัดเลยอะ โอ้
Your team has destroyed
ก็พยายามแบบลองหลายๆทางนะครับว่าเออกดให้ช้าลงอะไรเงี้ย แต่นิ้วเรามันติดกดเร็วไง แต่มันก็ไม่ควรแบบเอองื้อๆงักๆก็แบบว่า
สาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
เฮ้ยจบได้ป่ะเนี่ยเรามี Dark Slayer นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อย headshot จะเอาพิกซี่อ่ะยังไงเวเลสกระโดดเข้ามาข้างกลางวงนี้ ยังไงลำอยู่ยังลำอยู่ไงสลิมก็น่าจะตายนะครับเรียบร้อยหายไปหนึ่ง หายไปสองนะครับผม double kill เฮ้ยเฮียถอยก่อน กลัวทูเลนครับผมทูเลนแม่งแรงอ้าว อ๋อ dark ตีป้อมตาย ตีป้อมแตกป้อมตายอะไรกูพูดอะไรวะเนี่ย โอ้ ลำเอ๋อไม่พอมาเข้าสมองเข้าปากเหมือตายแล้วทีเนี้ย เยี่ยมเอาออกหน่อยครับผมเออเอาออกผมขอร้องว่าคาดเดาการเคลื่อนที่อะไรเนี่ย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับ วาจาใดไม่สุภาพก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับรักทุกคนนะครับผม จุ๊บจุ๊บ